เป็นไดพี่น้อง เป็นได สุดท้ายวันนี้ก็มาฮอดมาถึงพี่น้อง ทักทายสบายดีกันคือเก่า ฟ้าหลังฝนพี่น้อง นี่ก็จักสิถ่ายคลิปได้ส่ำใดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าขณะนี้แม่น โอ้ 6 โมงแล้วพี่น้อง 6 โมงแล้ว เฮาสิฟ้าวลงไปดำนาไฮ่สุดท้ายพี่น้อง สุดท้ายวันนี้ก็มาถึง 6 โมงอะได้สุม 6 โมงแหละ เออ 6 โมงครึ่งพอดีแล้ว ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ลงไปดำนาซอยกันก่อน เดี๋ยวมันจะบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละไฮ่สุดท้าย ตะกี้ว่าสิบ่แล้วนำบ้านนำเมือง ว่าสิปะไฮ่ปะนาพี่น้อง สุดท้ายวันนี้ก็มาถึง จักสิไปต่อตัวใดต่อเด้อพี่น้อง เฮาบ่นั่นนี่แหละเนาะ คันสิถ่ายคลิปจนจบมันก็บ่ได้เด้อพี่น้อง นาเฮาสิบ่แล้วเนาะ เด้ ข้าวเฮาก็ดำปื้อขึ้นมา บัดนี้ฝนตกใส่ โอ้ มีแรงใจ มีกำลังใจอีกขึ้นมาอีกพี่น้อง มีแรงผลักดันขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเนาะ เอาระยะห่างพี่น้อง ไปดำนาก่อนเด้อ คลิปก็พันลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ แล้วพอดีพี่น้อง 6 โมงครึ่ง อ้าว อึด
ไหวแล้ว ยัง ไหวรถ ไป ไป
อำลาพาจากพี่น้อง จ่งไว้ซ้ำน้อยหนึ่งมื้ออื่น เฮ้ย เพื่อสิแล้ว รอดตายตาจ่อยกะ
คือบ่ไปให้มันฮอดแล้วนะ
โอ้ย
ให้มันฮอดเฮือนพุ้น
<laughs>
ได้บ่นี่ โป๊ะโป๊ะจับโป๊ะของออกได้
นี่เธอเอาออกวางนี่ โธ่พี่น้อง ไถท่านเอาขึ้นรถ เบิ่ง เบิ่งสมหน้า อ้าว กะวันคนขึ้นรถซ้ำนี่ ยังกะหามัดหกมัดให้มาสุมมือซ้ำหน้าหมออีกมื้ออื่น อู้ อู้ อยากหัวเป็นภาษาอังกฤษได้บาดนี้ ดีใจแฮงพี่น้อง พออยากพร ตึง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  <laughs> เอา ยังมาใส่อีกอยู่ ถึกใส่อีกแล้วพี่น้อง ลูกกระสอยิงแม่พ่อสอ โช เอ้ พี่น้อง ดีใจเด้ ตัวเสือกันฝนตัวพุ่นพร้อม ดีใจเด้ ฮู้ อยากว่าบ้าก็ว่าเด้อพี่น้อง ดีใจแฮง สุดๆเลย สุดๆไปเลย จำได้ขึ้นสวรรค์พี่น้อง ป๊าดโธ่ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง สำเร็จเสร็จสิ้นนาปี ปีแรก อุ้ย ผ่านพ้นไปได้เกือบตายพี่น้อง จบกันที พอกันที พอกันบาดเกี่ยว <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ช่วงนี้ก็ถาเบิ่งคลิปเป็นปกติพี่น้องสิมีคลิปหยังก็ตาม แท้ สิมีคลิปหยังก็อย่าพี่น้องอดเบิ่งอดสมไปนำกันอีกพี่น้องโอ้ย พักพื้นหน้าตาก่อนบัดนี้ เขาก็คืองามหักบ่งามพี่น้อง บัดเอาแท้ๆแล้วก็บ่ได้งามดอก หักเขียวคือซื่อๆ หลอกตากรรมการพี่น้อง จงบ่ได้ดำให้กกกุ้งผ้าพี่น้องป้าให้เพิ่นซะป้าให้เจ้าที่เพิ่นซะ บ่แต่บ่ต้องดอกเพิ่นปลายกุ้งเพิ่นพลาดลงหันแล้วก็ บ่อันนั้นอีกบ่แตะต้องเพิ่นอีกพี่น้อง เท่านั้น เอารถถ่าเอารถจักรมาโลดซุม เอารถจักรมาโลด ค่ำมืดพอดีพี่น้อง อุ้ยคิดว่าสิบ่แล้วน้ำหมู่น้ำคู่พี่น้องเอ้ย จ้าสิปะนาหลายบ่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยมื้อนี้8ให้เต็มๆพี่น้อง3คนหอบแรงฝนตกแล้วก็พักกันลงมา ตั้งแต่12โมง ตั้งแต่เที่ยงพี่น้อง นา8ให้ สำเร็จเสร็จสิ้นโดยดีขอบบุญขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านพี่น้องผู้ที่มาดำไห้ดำนาหาผู้ที่บ่ได้เบิ่งคลิปเบิ่งคลิปหรือบ่เบิ่งคลิปก็ขอบบุญขอบคุณไปนั่นนี่แหละพี่น้อง ก็ขอบใจเขาแล้วแล้ว เอื้อยผู้มาซอย ร้านผู้มาสวยพี่น้อง อยากพอนเด้อยากพอนให้พี่น้องเบิ่งเด้ผู้เป็นตากล้องก็บ่มี สิพอนเบิ่ง ตุ้ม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  พอนหลังไมค์ก็ได้พี่น้อง ตรึงตรึงตรึง ป้าโถหายสุดท้ายพี่น้อง หายสุดท้ายเฮียงกับหายตำอิดเลยป้าโถ จกนี่เด้อเฮ้ย ขอเอาตุกน้ำมันขึ้นก่อน น้ำมันก็เบิดพอดีพี่น้องเอ้ยจนบ่พอ โอ้ยคันเด้บัดนี้แสบคันตีนก็บ่ได้เศร้าได้นี่ อันนี้คือเพิ่นบอกว่าจงไว้ซ้ำพี่น้อง มื้ออื่นข้าวสุก น้ำตาลมาปรุงข้าวหวานให้เพิ่นซ้ำหน้าพร้อมพี่น้อง สำเร็จเสร็จสิ้นคันสิยืนถ่ายคลิปก็ยันบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลย ลุยน้ำเขาซะ โอ้ยขอว่าน้ำคลิปก่อน คันสิอัน ถ่ายแต่คลิปให้พี่น้องเบิ่งกะ โอ้ยน่าสิบ่แล้วพี่น้อง โอ้ยคันเด้พี่น้องบัดนี้เฮาเครื่องเปียกเลยนั่นนี่ได้เป็นตุ่มคันหยาบหยาบ บายบาย ดีใจจังเลย ดีใจหลายหลาย โอ้สุดๆไปเลยพี่น้อง โอ้ยสำยกภูเขาออกแต่อก บ่คิดว่าสิมีมือนี่ โอ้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  ดีใจเหลือใจเด้เฮ็ดได้เฮ้ยถอยกลับแม่ ถอยกลับหน่อยหนึ่งมันโง่บ่ได้ อีกก้อนมันพอดีกระเทินน่ะบ่วิทย์ได้หั่นน่ะ คันวิทย์ก็ไป ให้มันวิทย์จบดีเด้อ รอเมียด้วยเมียจะขึ้นรถอีแตน มันไปสายสิบ่แล้วเอาแล้วเฮ้ยคือป้ารถแนวนั้นบ่ ไปไหนจะไม่เสร็จพี่น้อง
เจ็บมาก
โอ้ย ขอบใจเหือแห้งพี่น้องเอ้ยที่อยู่นำกันมา ตีนกับบ่แล้วก็บื้นลงดำ ป้าให้เพิ่นให้เดียวหั่นแหละ มื้ออื่นมาซ้ำนาพี่น้อง มื้อนี้ก็พากันลุยกันจนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย หมู่แล้วห้างวายแหละ ก็อย่าเรื่องของหมู่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เรื่องของเฮา เฮาก็แล้วตำลังหมู่ก็ดีกว่าบ่แล้วพี่น้อง ป้าโต ภูมิใจในตัวเองอีหลีแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็กลับเมื่อเบิ่งหน้าบ่หน้าก็ดำๆ สบายดีพี่น้องให้เบิ่งรถนี่ กล้าให้เบิ่งเลยพี่น้องหน้าสดๆนี่ ขี้ตมก็พอขี้ตม ขี้ตมก็พอทั้งจอยทั้งดำ คนทางบ้านข่อยพี่น้อง ตึงตึงตึง ตึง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  เฮ็ดบ้าๆบอๆไปโลดพี่น้อง โอ้ยรถก็สะเนือนเด้อพี่น้องเด้อเอาพอแล้วเนาะกับหน้าขี้ตมนี่เนาะ รถก็รถตีนเล็กพี่น้อง ได้บ่ปลานะ ฮะ บ่มีหยังบ่
เอามา
ห่วยข้าลื่นบ่เฮ็ดแต่ว่า
เห็นอยู่ได้ป่านะ
ปลาโถ โอ้ยมันยังสิมาอีกอยู่ ลัดโลด
เห็นอยู่ได้ ตอนจะคอยมานะซ้ำแขนนี่แม่บ่
เออนี่อยู่ในหันนะสำแค้นคันบ่ลงคลองก่อน บักซุ่มมันเอาไม้ตีบ่ได้ลัดอีกคลองน่ะ ป้าพี่น้องมันเขาเจ้า ทั้งเฮือนกะยุ่งขี่กันสนั่นพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้แหละอดเอามื้อเดียวนี่ ถ้าแม่ก็เมื่อย ลูกเฮามันก็หลินเปื้อนหลินเปื้อนโอ้ย มีเวลา เอาลูกเต็มที่เฮ็ดนำลูกเต็มที่บัดนี้พี่น้อง มีเวลาดูแลลูกแล้วบัดนี้แล้วให้แล้วหน้าแหละหักคือเก่าเลยพี่น้อง หญ้าหลายหลายสิได้ไปลกหญ้าอีก ขอบใจเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องบุกบืนเมื่อน่ะ สิโทษตัวเขาบ่พี่น้อง สิโทษหยอกเอื้อยอุ้ยได้กะมาดำนาก็บ่แล้ว เว้าหยอกหัก พอสิวางโทรศัพท์ก็สิบอกจบดีอยู่ดอกว่า หักสิ เว้าหยอกเพิ่นเคยหยอกกันพี่น้อง สำเร็จเสร็จสิ้นโอ้ยเบิ่งดูผลก็แห้งแท้แห้งว่าพี่น้องอัพคลิปบ่ท่วงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อีแตกอีแตกอีแตกโอ้ยย่างถ่ายคลิปแต่ว่าเวิร์กกว่า ป้าเฮ้ยไม้มันตันหลายเฮ้ยนี่นะบ่มีผู้มาเอาออก มันก็เลยอัน ฮะ สิขาดแล้วไม้มันตันหลายมึงดูนี่ทางนี่มันขาดแล้วนี่นะนี่ทางขาดแล้วนี่ น้ำมันหลาดพี่น้อง โอ้ ส่วนมันเขานี่ก็หลายหลายใหญ่ใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวหักษาโตหักษาหนาประมาณ ทิศหนึ่งพี่น้องคันสิฟื้นฟูได้เนาะ ตอนนี้กันหนากำดำแหล่คนก็จ้อยพี่น้องรู้สึกว่าตัวเองนี่จ้อยแห้ง กางเกงขาสั้นเนาะที่เคยขับๆนะ เดี๋ยวนี้นะหลวม แข้งขาบ่นุ่งเคยเต็มแล้วก็บ่เต็มพี่น้องเอ้ยหลวมบัวบัวโอ้ย นี่คือลมขี้ตมนี่บ่เว้าคือว่าพี่สังหลวมนี่ ขาก็จนเติงพี่น้องแอวก็จนได้ดึงขึ้นตะกี้นั่นขาขี้โผ อัน เฮาเฮ็ดเวียกลางคนน่ะตุ้ยพี่น้องตุ้ยหยัง เพราะว่า จักสิว่าแนวใดเนาะเฮามันผัดบุกเบินอีหลีอะลอหั้นนะ เบิดพื้นว่าของกินคือว่าแหละของกินบ่ถือใจบ่บ่ถือแขวบ่ กินแต่ซี้น บ่ปานใดพี่น้องกับซี้น คันเป็น ซุปหน่อไม้บ่โอเคอยู่ ป่นเห็ดเอ่ยป่นจิหล่อบ่โอ้ย ข้อยใส่ตีนถีบก็บ่ออกแบบนั้นน่ะ ซี้นนี่กินอยู่ กินแต่แบบพอจบๆแจ๊บๆหั้นแหละ บ่แม่นว่าบ่กินพี่น้อง หากบาดคุ้งค่ายอีหลีก็กินจนอิ่มพู้นแหละ โอ้ย สิฮอดเลยพี่น้อง มาฮอดนี่ก็อำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่ผู้สู่คน เย้ ดีใจนำบ่พี่น้อง ขอเสียงคนดีใจนำเฮาแหน่เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง บายบาย ฮักแพง FC เบิดทุกคนทุกท่านพี่น้อง